สวัสดีค่ะ
ชิ้นแล้วก็เส้นลงครับ
เอฟ ซี ตอนนี้พี่ๆยูทูบเบอร์ก็มาที่บ้านดีๆนะคะ มาดูว่าดี
เอาไปยัง
ๆฮะ
เมื่อกี้เป็นยัง เมื่อกี้ตัด อ๋อ มันตัดไป
<laughs> ตอนนี้พี่พี่บ่าวนกแบบว่า ยังไม่ได้ค่ะ เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ
ดีดี Channel ด้วยพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้ดีเดย์จะมานำเสนออ่าต้มเส้น ต้มเส้นทรงเครื่องเนาะครับ แต่ว่ายังไม่ใส่เส้นกับลูกชิ้นนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้
ครับผม
ตอนนี้คือหน้าตาของหม้อต้มเส้นเนาะครับจะไปลงที่นาย่าอาชิเด้อ
นี่คือหน้าตาของพี่ๆยูทูบเบอร์นะคะ
โอ
ครับผม
้
อืม
วันนี้ครับสิบเอ็ดโมงครับผม
ครับ
ค่ะหม้อเบอร์สี่สิบเลยค่ะ
ครับผม อันนี้เป็นของ พี่พิทยานะครับ พี่พิทยาจากสิงคโปร์เนาะ
ค่ะ
ครับผมเพื่อนเหมาต้มเส้นหม้อหนึ่งไปช่วยคุณย่าอาชิที่นา คุณย่าอาชิเนาะครับผม
ค่ะ
สิบเอ็ดโมงนะครับ แล้วก็ จะมีพี่ไทยบ้านนอกเนาะมารับเนาะ
รถ ค่ะอืม
อืม
ครับผมพี่ไทยบ้านนอกจะมารับไปส่งที่นู่นครับผม
เป็น
ครับ
ค่ะ
ดีดีดี
ใช่ครับ แล้วก็แต่ว่าเรายัง ตุ๋นไก่อยู่ครับ ตอนนี้คือเราตุ๋นไก่ตุ๋นไก่กับเครื่องเนาะครับผม
ค่ะ ตุนไก่รอค่ะ
ดีๆก็ตื่นขึ้นมาแต่เช้าเพื่อจะมาไปจ่ายตลาดเนาะจ่ายตลาดแล้วก็มาทำเตรียมให้พี่พิทยาเพื่อนจะไปสร้อยคุณย่าอาชิครับผม
ค่ะ อ่า
อ๋อ
ตอนนี้เหลือเส้นกับลูกชิ้นครับที่จะลงหม้อครับผม
ค่ะ
อืม
ครับผม แต่ตอนนี้เราเอาไว้ก่อน เพราะว่า
ตุนไว้ก่อนตุนไว้ก่อน
ค่ะ
ครับผมตุนไว้ก่อนครับผม
จะดูหม้อไหมคะ พี่จะพี่พี่จะไปดูหม้อไหมเปิดหม้อให้ดูก็ได้
จะได้แบบน้ำน้ำจะได้เข้มข้นครับผม
นะ
มาเปิดหม้อ เปิดหม้อให้ เอฟ ซีดูหน่อย
ครับผม
ดูหม้อ
อันนี้คือหน้าตาของ
โอ
ครับผม
้
โอ้ น่ากินมากนะคะ
น่าอร่อยนะพ่อแม่น้อง
ค่ะดูหม้อได้ค่ะ ดูหม้อได้ค่ะ
พี่นกบอกการันตีแล้วครับ
ตีเป็นจีน
อร่อยแซ่บแซ่บครับครับผมพี่นก
เออ
พี่นกอยากรู้จากสูตรเลยครับผม
น่าโอ้ การันตีเลยนะครับผมพ่อแม่น้อง
แต่ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นสูตรต้นตำรับนะครับ
ครับผมเนี่ยสูตร
ค่ะ ต้นตำรับจาก
ครับ
ต้นตำรับ
ต้นค่ะ มันมี
อร่อย
ครับ
สูตรค่ะ
นะพ่อแม่น้องน่าอร่อย
ผมเป็น สูตรของครอบครัวดีเดย์เองครับ เพราะว่าเพื่อนขายก๋วยเตี๋ยวอยู่บึงกาฬครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมเป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆครับ
อ้าวอร่อยป๊อกป๊อก
ครับผม ครับผมแล้วก็ดีเดย์มาแปลงเป็นนี่ครับต้มเส้นทรงเครื่อง
อ่า
เราใช้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวครับผม
ค่ะ ตอนนี้พี่พี่ยูทูบเบอร์ก็สัมภาษณ์ดีๆนะคะ
น้ำซุป ซุปก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ มาเปลี่ยนเป็น ต้มเส้นเนาะต้มวุ้นเส้นครับผม ครับผม แล้วก็มีข้างหน้าครับ
มา
ครับผม
จัดไปครับ
จัดไปครับพี่นกบอกครับผม
อ่า
ไปจัดไป
<laughs> จัดไปจัดไป
อันนี้ อ่ากระเทียมเจียวเราก็ทำเองนะครับ
ครับผม
ทำเองแล้วก็มา
ซื้อมาแล้วก็มาปรุงนะ
ครับผมมาปรุงรสเพิ่มอีกรอบหนึ่งครับผม
อื
แล้วก็จะมีอันนี้เป็นลูกชิ้นดีเดย์ยังไม่ลงนะครับ
ม
อันนี้ก็เส้นเส้นที่เราใช้นะครับ
ค่ะอะไร
ครับ
ครับผม รอบที่แล้วใช้เส้นอีกยี่ห้อหนึ่งมัน
มันเละ
มันไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ <laughs> มันไม่ได้สเปคเนาะครับผม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอ่าพริกพริกเผาพริกเผาที่เราครับ
โอ้นี่เครื่องปรุงนะครับ
ค่ะ
ผมพริกเผาที่เราอ่าผัดเอง ครับผมเอาพริกผงมาแล้วก็
ผัดเอง แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าจะชอบค่ะ
สมมุติว่า ลูกค้าชอบอันนี้ก็เอาตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าชอบตัวนี้ก็เอาตัวนี้ครับผม
ค่ะชอบตัวนี้อ่า
น้ำส้ม
ค่ะน้ำส้มนะคะ
ครับผม
ส้มนะครับ
ค่ะ
เราปั่นพริกลงด้วยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้เครื่องเคียงครับผม
นี่ค่ะคือ
อันนี้ผัก
มีผักครับ
ผักแล้วแต่คนชอบค่ะกระหล่ำก็เราเราแบ่งแยกให้แล้วถั่วงอกก็ต่างหากโอเคค่ะค่ะ
ครับผม
แบบ
อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงเนาะ
ถึกเอาถึกใจลูกค้าไปเลยค่ะเพราะหัวกันแล้วแต่ที่ใส่ใส่เองเลย
นะ
ที่สไตล์เลยค่ะ
ครับ
ผู้มากก็เอาผู้ผู้ใดบ่มากก็บ่เอา
ครับผม
<laughs>
ก็เหลือ รอ รอรถเนาะแล้วก็ผมจะเอาเส้นเส้นลงหม้อเส้นลงหม้อแล้วก็ลูกชิ้นลงหม้อก็เหลือไปอย่างเดียวเลยครับ
ว่าไป ค่ะ ค่ะ
เหลือไปส่งอย่างเดียวเลย ตอนเนี้ย
เอาเอาเอานะครับเตรียม
ค่ะ
ครับผม
เรียบร้อยแล้วนะครับ
เออเออ
ครับ
ของ
อะไรครับ
ผม
เตรียมเรียบร้อยแล้ว
ถ้าพี่ๆยูทูบเบอร์อยากชิมก็ไปนาพิยาชีเลยนะคะ
ครับผมอร่อยเลยนะพ่อพี่น้องนะ
<laughs> ค่ะ
พี่บ่าวนกการันตีแล้วครับว่าแซ่บคักว่าสั่นเพิ่นว่าครับผม
ว้าย
คุ้มขอสูตรอยู่เนี่ย
ครับ เพิ่นมาคุ้มขอสูตรอยู่
อ่า
ผมก็เลยว่าเฮ้ยผู้ใดสิไปว่าได้เนาะเป็นมันเป็นสูตรเพิ่นเพิ่นเอาให้ลูกให้หลานมากสืบทอดกันมากครับผม
<laughs> ค่ะแม่นค่ะ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนสูตร
เลือกเอา
ค่ะ
ครับผม
อ่าตอนนี้ชิมไปก่อน
เด้อ
ครับผม
ค่ะ
อ่า
นะครับชิมนั้นไว้ก่อน
ครับ
ค่ะ
เสร็จดีๆ
แซ่บๆไปก่อน
แล้วดีเดก็เตรียมจัดร้านไว้ด้วยเนาะครับผมแต่ยังไม่เสร็จ
ค่ะ
ครับผม
ยังไม่เสร็จ
แต่ แต่
สมบูรณ์
เอฟ ซี ก็สามารถแบบสั่งได้ค่ะ ถึงร้านไม่เสร็จเราสั่งได้ค่ะ
ครับใช่ครับ
ต้องการเหมายกหม้อได้ค่ะ
คือ เอฟ ซี ท่านไหนอยากเหมายกหม้อนะครับ ก็สามารถไปส่งได้ครับผม
ค่ะ
ครับไปส่งลงตรงนั้น
ยูยูทูบเบอร์ก็ได้
ครับผม
ค่ะ
สมมติว่าเออจะลงให้พี่ยูทูบเบอร์ที่
ค่ะ
กกอกเนาะครับผมก็เอาไปลงที่นั่น
ค่ะ ค่ะขอแค่
ครับผม
เอฟ ซี บอกมาจัดไป
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ดีเจก็เตรียมหน้าร้านอยู่เมื่อวานนี้ทำซุ้มนี่แหละครับ
โอ
ครับผม
้
ได้มาจาก
อันนี้ซุ้มได้มาจากพี่เพชรกับพี่นัทก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับผม
ครับผมเอาเตรียมพร้อมแล้วเด้อพอน้องเตรียมพร้อมแล้ว
ค่ะเรามา เดี๋ยวพร้อมแล้ว
ครับผม อันนี้เอามาเสริมเอามาเสริมใหม่ครับ เสริมคาน มันบอยูนะครับ ก็เลยเสริม เสริมเพิ่ม เพื่อให้มันบยกแต่จะเอามาที่แรกมันเอียด อ่า
ตอนนี้
เราก็มาเสริมใหม่เสริมใหม่เพิ่มเข้าไป
พี่ๆยูทูบเบอร์สัมภาษณ์ดีๆนะคะ
ครับผมแล้วก็ตัดแต่งอันนี้ออก ครับผม เดี๋ยวผมว่าสีหาแล้วมาแต่งข้างในอยู่ครับแล้วก็
ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวก็จะ
ขอบคุณเอฟซี
ใหม่ก็
ที่ให้กำลังใจดีๆนะคะ
อ่าลงได้
แล้วก็พี่ยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็จะ